สำหรับวันนี้ครับผมมี MacBook Pro ปี 2019 ครับ A2159 ลูกค้าแจ้งมาว่าจอเป็นเส้น แล้วก็ป้าย MacBook Pro แตกด้วยครับ อันนี้เดี๋ยวเราเปลี่ยนให้หมดเลยครับผม อันนี้ลูกค้าต้องการเปลี่ยนยกใบครับ ลูกค้าไม่ได้เปลี่ยนเฉพาะจอไหน หลังจากที่เราทำการเปลี่ยนเสร็จแล้วครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนี่ อันนี้เป็นจอมือสองนะครับ สภาพ 90% พอดีลูกค้างบน้อย จะเปลี่ยนยกใหม่ ลูกค้าบอกว่าแพง อันนี้ก็เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวรอลูกค้ามารับสำหรับลูกค้าท่านไหนสนใจที่จะซ่อมคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊ก MacBook iMac Mac Mini ไม่ว่าเครื่องจะไม่บูต OS เล่นแล้วช้าแล้วอืด MacBook อย่างบางทีเปิดเครื่องเข้ามาแล้วขึ้นรูปโฟลเดอร์อะไรอย่างเงี้ยก็ทักแชท add ไลน์ร้าน Mac 789 ได้ครับผม